สวัสดีครับผม นี่ครับก็ ก่อนหนึ่งก็ต้องขอทักทายครับ ทักทาย พี่ๆน้องๆครับ ชาว YouTube นะพี่น้องนะ นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบครับผม นี่ก็นี่ครับเดินทางมาส่งน้ำมันครับ ทีมงาน หน่วยหนึ่งครับหน่วยหนึ่งหรือว่าเจ้าทีเด็ดมักไฟร้อยของเรานะพี่น้อง ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ ผมยังหาไม่เจอเลยครับ นี่ครับแบกน้ำมันมาเต็มลำครับข้างหลังเลยครับ นี่ น่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะว่ามาทำงานชั่วโมงครับ วันนี้อาจารย์หลุยนะอาจารย์หลุยมาขับเจ้าทีเด็ดมักไฟร้อยครับทำงานชั่วโมง ส่วนเสียคริสนี่ก็น่าจะ ไปตักดินครับ เอา อยู่ไซนอกหัวหน้า มาผิดหรือเปล่าครับเนี่ย กรรมเวร ไหนว่าอยู่ตรงผอ โอ้ เดี๋ยวต้องโทรถามก่อนครับพี่น้องเอ้ย
ตายแล้ว
ไปผิดทางครับพี่น้อง <laughs> โอ้ แหมไม่ใกล้เคียงเลยครับนี่ครับ เมื่อเช้าผมถามว่าไปขุดอยู่ไหนนะเสคริสว่าบอกว่าผลงานชั่วโมงของผอครับ ผมก็คิดว่าผอ โรงเรียนนี้ครับ แหมไปผิดที่ผิดทางเลยพี่น้องเอ๋ย โน่ระยะทางห่างกัน แหม่กี่กิโลเนาะบัดนี้ น่าจะ 5-6 โลได้แหละพี่น้องนี่ครับเดี๋ยวกำลังเดินทางไปครับเดี๋ยวต้องเหยียบนะครับเพราะว่า หน่วย2ทีมงานป๋าสุนยังไม่ได้น้ำมันเลยนะ นี่จะเอาไปให้ทีมงานหน่วยหนึ่งครับ อาจารย์หลุยครับเสียคิดก็อยู่นั่นเลยครับพอดีย้ายรถไปให้เมื่อเช้า เดี๋ยวเราไปเจอกันหน้างานเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> โอ้ยไอไอ ไปครับเดี๋ยวเราว้าไปที่หน้างานกันเลยครับ โอ้จะใช่หรือเปล่าเนาะนี่ ผมก็ไม่เคยมาเลยครับที่ตรงนี้ ครั้งแรกเลยนะพี่น้อง นี่ครับ โอ้ใช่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 เจอแล้วครับเจอแล้วพี่น้อง นั่งหน้าสลอนอยู่นู่น ใช่ปลืดไหมอ่ะ โอ้ไม่ใช่เลย โอ้ใช่ครับนี่ครับ สายมึนครับเสือคริส เอฟมาแม่สเกอัด โอ้นว ของพอก็ไม่บอกกันเลยว่าพอ พี่ลุยมีน้ำมันยัง โอ้ย
เก็บทรงนิดนึง
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรหล่อเลยแค่ เร็วพอรอแล้ว จนจะนาบอ่ะอยู่ในหมู่บ้านอ่ะ
ใช่
<laughs> ลุงสวยอ่ะ
พวก จะโดนอื่นด่า
เฮ้ยจะลุมเลยอ่ะ ว่าแบบกระโดดเหมือนกบเลยดึมดึมดึมอ่ะ
ใส่เยอะไหม
เยอะอยู่อันนี้ใครขุดก่อน
เขาขุดไปถึงนู่นแล้ว
ขุดเร็ววันนี้ก็เสร็จมั้ง ถ้าไม่เสร็จก็พรุ่งนี้อีกครึ่งวัน
เร็วมาเร็วอะไรเสร็จแล้ว
อะไร
จะเสร็จแล้วก็ขุดถึงมุมตรงนู้นนั่น
อ๋อ เอาไม่มาถึงนี่เหรอ
ทำสระอีกลูก
ชั่วโมงเหมือนกัน แม่คิดว่าจะได้มาส่งน้ำมันครับไม่ใช่ครับ มารับคนครับ ป๋าใหญ่ขุดรออยู่นั่นแหละ ดะจะดาบ <laughs>
ที่ของเขา
นี่ครับ นี่ก็ธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งก็กำลังจะเริ่มต้นแล้วครับ กำลังถมดินอยู่เดี๋ยวพาไปชมครับว่า เราจะทำอะไรกันนะพี่น้องเอ๋ย จุกรู คำเจนไปนู่นเลยคำเหยียบไปที่นู่นเลย ไปห่อหายไปใส่เบิดว่ะหัวหน้า ตอนแรกเขานึกว่าแต่ทีมงานนึงอู้ ทำไมวิ่งแรงจังวะ ที่ไหนได้ทีมตัวเองดีว่ะ <laughs> แกเหยียบรถได้โหดมากเลยนะ
ว่ายังกระเด้งลุงช่วยเลย
<laughs>
ไม่ฮาหน่อย
วันละ50เที่ยวอะ ถึงไหม วันละ40 30 40แจ๋วเดือนนี้กินเต็ม อันนี้ก็ เริ่มเดือนใหม่แล้วพี่น้องก็นี่ เดือนมีนาครับเป็นเดือนเกิดของผมพอดี เดี๋ยวเราเดินทางไปหาปลาใหญ่กันครับ ลัดไปตรงนี้เลยไหมวะ คลองอ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันครับอยู่ที่หน้างานป๋าใหญ่ครับ ไปเลยครับผม โอเคครับนี่ก็ มาถึงแล้วครับอ้าว ทำไมแกเปิดไฟทำงานน่ะ มองไม่เห็นบ่หัวหน้า ฮะ มันเป็นจังไดอ่ะว้าล้มต้นไม้หมดเลย นี่ครับ จัดหนักจัดเต็มครับลงไปไหมวะ
เอา ลงไปดิเฮ้ยระวังถังล้มฟาดกระจกแตก ว่าเหี้ยก๊อบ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 
ไม่เจออะไรเนี่ย
ไม่จะฟาด เดี๋ยวก็ต่ำอีกได้การอีกแหละ
โอเคครับนี่ก็มาถึงหน้างานแล้วนู่ ไม่ใช่อาจารย์ไหนนะ
จานถม
อาจารย์ใหญ่ครับ
ว้า
ป๋าสุน
ปลาสุนโลกนาเจ็บนะปลาสุนโลกนาสุดจัดเลย
จัดเอง นี่ครับนายเจ้าของลอกให้หมด นี่
ไว้ทำไมอ่ะ
ไม่มีดินลอกดินตัวเองครับไม่สนครับ
กว่าจะได้แล้วมันจะได้ข้าวไหมวะได้
มันไม่ได้ดอกปีแรก
แกโยนหน้าดินไว้ไง ได้ว่าเอ้ยพ่อขับไปวันนี้ไปอยู่ดันดินดีกว่า
นั่นดินไรที่อัดกองไว้จ้อ
โอ้ปลา
เขาโดนแน่นอนอ่ะเขาไม่ได้เอานั้นมา
เออไม่แล้วจะลุกมาทำไมเอาจริงๆไม่ได้เอามาแล้วจะลุกมาทำไมไปนู่น
ก็กำลังจะอ้อมไง
โอ้เอาละ
ป่าเมือด ไปเลยครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะโดนหรือไม่โดนนะพี่น้องเอ๋ย เอาแล้วครับลงมาแล้วครับ มา
อย่าเพิ่งเติม ใส่แว่นเก็บทรงก่อน
นี่ครับจัดน้ำมันมาเต็มลำครับ
อะไร ลอกแล้วของกูใหญ่ ลงไป ลง ลงไปด้วยเลย
โอ้มอมแมมเลย
ไม่เคยติด ได้เลย
โอ้แรงแท้ <laughs> มอตา เติมน้ำมันกันก่อนครับ
เอาแบบดูงานที่ น้ำมันเลย
ยังไม่ได้เอาไอ้สายมาเข้ามาทางนี้ลืมว่าไอ้สายดูดอยู่นู่น
ไปก่อน เฮ้ยใส่สักสองลำก่อนนี่ใส่
เอ็งไปสายกระต่ายอยู่ ไป
ยกมา
ลงมา ให้ไว หกล้อก็อยู่ด้วยกันครับสี่คันครับก็จะมี ลุงสวยครับแล้วก็ตาน้อยครับแล้วก็พี่หมอตาลครับ ป๋าเอี่ยวครับป๋าเอี่ยวมือมิก หรือว่าป๋าเอี่ยวสายร้อนนุมาแล้ว
โคตรเท่ ใส่แว่นโคตรเท่ เก็บทองนิดนึง
ยกเลยยกเลย
สั่งเอาสั่งเอา
สั่งอะได้โอกาสสั่งแล้วสั่งอย่างเดียวไม่สนอะ เอาไปฝามาเขาซื้อให้มากไฟฝามัน แหมขอสักวงดิป๋า ป๋าครับ เดี๋ยวผมเก็บ ผมเก็บให้ครับ เดี๋ยวเราเดินตามป๋าครับเขาถอดแหวนแล้วเดี๋ยวเราเดินตามป๋าก่อนเผื่อจะได้สักวงสองวงนะพี่น้อง อ๋อหมาทอง
ไอ้ทองสองอีกแน่นอน ไอ้ทองวันละสอง
ไม่ต้องซื้อเมื่อวานเขาขึ้นตกเกแล้ว
นะ
น้ำมันตกเกแล้วเมื่อวานอ่ะ
ทุกวันอ่ะ
สายมึน มึนนี่หลี วิ่งไกลไหมพี่ตาน ไกลไหม ได้กี่เที่ยวแล้ว สอง แบบห้วยตะลุมเลยใช่ไหม
ว่ะ ที่เลยวะ
<laughs> ฮะ
ด่าไหม
ดาว
รดน้ำทุกบ้านเลย
<laughs> ใช่ไหม ก็พากันวิ่งมีแต่แบบว่า
เอารถส้วมอย่า
ไปเร็วไปบ้านกวนแล้ว มุย
มือไหม
มุย
เฮ้ยเนาะ
โอ้ ยีลูกกรุย
แหม ด่าเลย แค่นี้เองแค่
โอ้ ยางยับ ไปเอียว
ได้ไงอ่ะ
ไว้ อันนี้ยางเรเดียนบอก
เรียน
<laughs>
อย่ารถปุ๊บ
อ่า
ดับเลย หมดมาแน่เลย
ฮะ
เซฟได้หรอก ตอนสองทุกวันเลยเฮ้
ได้เลยอ่ะ
แอบอัดแล้ว ไอเย็นด้วย
ของแท้เลยอ่ะ ทำไมมันกระเตอกระเตออย่างเงี้ยล่ะ น่ะ ใช่ไหม แล้วนายช่างเขาว่ารับประกันนะ
โยรถอัดเกียร์โม
มาใหม่ แกจัดมาเท่าไหร่
เครื่องเล็กน้อย
เครื่องเท่าไหร่
เครื่อง185เอง นิ่ง
ไปรอบนี้เอาไอ้นั้นมาด้วยเด้อ ตัวดูดน้ำมันอ่ะอยู่หน้าบ้านอ่ะ ลืม
ดัมซิ่งดินระเบิด
อย่างหยาบ
กับเดี๋ยวดัมซิ่งครับ
ระยะระกาย โอ้ โอ้ อะ หน่วย2ปฏิบัติงานแล้วครับหน่วย1เมื่อกี้ก็ อาจารย์หลุยก็ทำงานชั่วโมงครับอันนี้หน่วย2ครับ วิ่งดินครับ อ้าวแขวหายอันนึงว่ะหัวหน้า พามาดูมุมนี้ครับมุมนั้นมันย้อนแสง นี่ก็นาเจ้าของครับ ป๋าน่าจะทำเป็นนาเดียวเลยครับนี่เอาดินตรงนี้ออกมวลดินก็ถือว่าเยอะอยู่ครับเยอะเลยแหละ <laughs> นี่ อัดได้อัดไปครับเพราะว่า เทของเจ้าของนะพี่น้อง รถเจ้าของด้วยอัดได้อัดไป <laughs> ไปแล้ว ไม่ต้องรอให้ มา เดี๋ยวคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวจะขึ้นไปกับปลาเอียวครับไปเอาไอ้ตัวดูดน้ำมันมาใส่เจ้า XK 200เราครับ ถอยหัวหน้าถอย นี่ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้กับช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดด้วยนะพี่น้อง นี่ เอาเลยด่านเลย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ